กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Her Day วันของเธอนะคะ ซึ่งแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ เธอยังใช้คำนำหน้าว่าเด็กหญิงอยู่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ แต่ว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆ เพราะว่าความสามารถเธอล้นเหลือมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับเธอเลยดีกว่าค่ะ น้องอัญญาเด็กหญิงอัจฉริยะอุดมเดชค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องอัญญ
ะ
ไหนชื่ออัจฉริยะด้วยนะ
า ใช่
อืม
คุณพ่อคุณแม่รู้หรือเปล่าว่าจะเป็นอัจฉริยะ หรือหนูตั้งใหม่ไหมหรือว่าจริงๆคุณพ่อคุณแม่ตั้งมาก่อน
ตอนแรกเป็นอัจฉริยาค่ะ แล้วก็เข้าโรงพยาบาลบ่อย ก็เลยเปลี่ยนเป็นอัจฉริยะค่ะ
อ๋อ แล้วหายเลยเหรอลูก
หายเลยค่ะ
เออเลิศนะ
ชื่อนั้นสำคัญชะไหน
นี่อย่านะ
นี่
เดี๋ยวพูดเดี๋ยวพี่ผัดไทยเขาไปเปลี่ยนชื่ออีกนะ คนนี้เขาเปลี่ยนชื่อเก่ง
เออ
เอาล่ะ ขอถามก่อนเลย หนูอายุเท่าไหร่ลูก
อายุ 13 ย่าง 14 ค่ะ
โอ้13 ย่าง 14 อย่างที่แอร์เกริ่นไปแล้วนะ ว่าลีลาการตีกลองคุณผู้ชมค่ะ
อืม
ไม่ใช่ตีกลองธรรมดานะ ตีกลองแบบไปประกวดอย่างจริงจัง และลีลาแบบเด็ดดวงมากๆ
มีภาพไหมมีภาพไหม
คุณผู้ชม มีเพราะ
ขอดูหน่อย
แอมมั่นใจว่าคุณผู้ชมคงนึกภาพไม่ออก เดี๋ยวเราไปชมคลิปพร้อมๆกันเลยค่ะ
อืมขอดูหน่อย ค่ะ
โอ้โห
นี่ดูไกลๆในคลิปเหมือนคนญี่ปุ่นเลยอะ
ใช่
เท่นะเวลาอยู่ที่ตรงตำแหน่งกลองแล้วหนูเท่มากนะ
แล้วเป็นเด็กผู้หญิงนะแม่ ปกตินะเด็กผู้หญิงเขาไม่ค่อยไปตีกลองกันนะเออ
อืม ตีอย่างนี้เพื่อนบ้านว่าไหมเนี่ย
ไม่ว่าค่ะ
<laughs> เขาเข้าใจแม่เขามัน
เขาเป็นห้องซ้อมเขาต้องปิดเสียงเนาะ
ค่ะ
อยากรู้เมื่อกี้น้องปิดตาได้ด้วยนะปิดตาตีกลองแบบชิลมากเลย
ปิดตาด้วย อืม
ถ้าอยากเล่นได้แบบนี้ฝึกนานไหมคะน้องอัญญา
ก็ไม่นานค่ะ ถ้าปิดตาตีกลองนี่ก็เราเล่นมานานแล้วใช่ไหมคะ พอเราแบบเริ่มชินเริ่มอะไร พอปิดตาก็รู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนแบบนี้ค่ะ
เกิดความเคยชิน
ก่อนตีกลอง เล่นอะไรมาก่อน
ก็ไม่มีเลยค่ะ ไม่ได้เล่นอะไรเลยค่ะ
คือเริ่มมาจากเป็นกลองเลย
ใช่ค่ะ
ทำไมอ่ะคือหนูรู้ตัวเองเลยเหรอคะว่าฉันชอบแบบนี้
ไม่ค่ะ ก็คือที่บ้านเนี่ยมีกลองอยู่แล้วค่ะ ก็เลยลองเล่นดูค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ชอบค่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวนะที่บ้านมีใครเล่นกลองอยู่แล้วปะคะ
อืม
ไม่มีค่ะ
อ้าวแล้วทำไมมีกลองอ่ะ
อ้าว
ก็เป็นของของป้าที่ให้มาค่ะ
อ๋อคุณป้าเล่นเหรอคะ
เปล่าค่ะ เป็นลูกคุณป้าค่ะ
อ๋อลูกโหซับซ้อนซับซ้อนอยู่เหมือนกันเออ
โอ้กว่าจะไล่ไปเจอนะ โอ้เหมือนฟ้าประทานนะเหมือนทุกอย่าง
ใช่
รอเขาอะรอเป็นของเขา
ใช่ ไม่แต่ว่าพี่กำลังอยากรู้นะการที่จะหาแบบคนที่เล่นกลองอ่ะจริงๆแอว่าส่วนใหญ่นะชิ้นดนตรีเครื่องแรกเนี่ย ที่คนเขาเล่นกันส่วนใหญ่จะไปกีตาร์
คือเล็กๆ
อืม
ใช่มันพกได้อะไรอย่างเงี้ยลูก
อืม ค่ะ
หนูไม่ลองถามลูกป้าดูว่าไม่มีกีตาร์เหรอคะ
ไม่
<laughs>
ป้ารำคาญ
อ๋อป้ารำคาญบอกเอากลอง
ป้ารำคาญลูกเลยเอากลองมาให้หลานแต่กลายเป็น
เออเออ
<laughs> ดีกับหลานอย่างนี้ป่ะลูก
ค่ะ
อ๋อ
<laughs> ถูกด้วย
<laughs>
แล้วหนูเริ่มฝึกยังไงอ่ะฝึกเองหรือว่ายังไงคะ
ตอนแรกก็ไปเรียนกับครูวุฒิค่ะเรียนประมาณเดือนหนึ่งค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เลิกเรียนมาฝึกเองจาก YouTube ค่ะ
คุณพ่อก็ให้การสนับสนุนดี
ใช่ค่ะ
อย่างนี้แหละเนาะผู้ปกครองต้องเห็นความสามารถของลูกหลานนะคะแล้วก็ให้การสนับสนุนนะก็คือเล่นมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
10ค่ะ
10 ขวบตอนนี้
13
13
3 ปี
3 ปีเองนะเก่งอย่างนี้เลยนะ
โอ้เก่งมากพี่แอร์เคยฝึกแม่ผัดไทยเคยฝึกแม่กลองเป็นยังไงบ้างแม่
เคยแต่ไปไม่รอด
ทำไมอ่ะ
คือมันต้องเหยียบกระเดื่องใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้เนี่ยมาฝึกตอนแก่แล้ว
อืม
เหยียบไปไม่ได้นานนักตะคริวก็กินแล้วแข้ง
<laughs>
ไม่เป็นไรมันคงเกิดชั่วครู่ชั่วยามไปไปมามาเป็นตลอดก็เลยไม่ได้เท่เลยจริงๆอยาก
อ๋อ
อ๋อ
เท่จากการตีกลองเหมือนกัน
หนูก็เคยฝึก
อ้าวแล้วทำไมไม่ได้
แม่มือมันพันกันมันงงไปหมดเลยตอนแรกๆเออมันสักพักแล้วสักพักมันก็หลุดเองอ่ะ
ขาสั้นเหรอ แอร์
ใช่
เหมือน
ขา
ใช่
ตีเหมือนเดิม
สั้นแขนสั้นแบบไปไม่ถึง
ค่ะ
อาจจะใช่ด้วยแม่
<laughs>
ว้ายแม่ก็ถามหน่อยว่าหนูเคยไปแข่งไหมเก่งขนาดนี้
ใช่
ยังไม่เคยไปแข่งเลยค่ะ ก็มีแผนว่าจะไปแข่งอยู่ค่ะ
อ๋อแต่ได้ยินมาว่าหนูเป็นนักดนตรีของโรงเรียนด้วยนี่
ใช่ค่ะ
ก็ตีกลองเนี่ยเหรอกลองชุดเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หรือว่าจริงๆตีกลองอย่างอื่นได้ด้วย
อืม
ก็ตีแต่กลองชุดอย่างเดียวเลยค่ะ
เพราะว่าไอเห็นบางคนก็แบบเหมือนมีวงดุริยางค์ไงแม่ก็จะไม่ใช่แบบกลองชุดไงใช่
อ๋อ
อือฮึ
ไหมก็จะเป็นอีกอันนึงแต่ว่าอย่าง
ค่ะ
กองแป๊กเหรอ
ที่โรงเรียนของหนูเนี่ยก็คืออ๋อเป็นวงดนตรีเลย
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
อุ้ยแต่ละเด็กๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
เด็กสมัยใหม่ก็เขาก็สนับสนุนดนตรีนะหนูคิดว่าการเรียนกลองเนี้ย
<chuckles>
ให้ผลดีกับชีวิตยังไงคะ
ก็ทำให้เราสามารถช่วยแบ่งเวลาได้ค่ะ แบ่งประสาทว่าอันนี้เราควรทำยังไง อันนี้ควรทำแบบไหนแบบเนี้ยค่ะ
แล้วมันทำให้ผลการเรียนเราดีขึ้นไหมคะ
ก็ดีค่ะ ไม่เคยต่ำกว่า3ค่ะ ล่าสุดก็สอบได้ที่5ของห้องค่ะ
อืม เอ
เออเพราะว่าตีกลองมันแบ่งสมาธิแบ่งประสาท
อเก่งนะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วไงเป็นการฝึกที่ดีมากนะไม่น่าเราเล่นไม่ได้เราแบ่งประสาทไม่ได้
ถูกต้องทำอย่างเดียวยังหลงหลงลืมลืมเลยแม่ <laughs> จะแบ่งยังไงอันนี้ก็คือมันก็เหมือนฝึกให้เด็กๆได้มีการจัดเวลาแม่เพราะว่า
อืม
ต้องเลิกเรียนก่อนต้องทำการบ้านเสร็จก่อนถึงไปซ้อมถูกไหมลูก
ใช่ค่ะ
ถ้าหนูจัดเวลาไม่ได้อะผลการเรียนมันอาจจะไม่ได้ดีแบบนี้ก็ได้
เออ
พี่อยากรู้ว่าความฝันของหนูคืออะไร
ค่ะ ความฝันของหนูก็อยากจะตีกลองให้ได้เก่งๆค่ะ อยากมีผู้ติดตามเยอะๆ
อืม
ค่ะ แล้วก็ช่วยแบ่งเบาภาระคุณพ่อด้วยการตีกลองค่ะ
นี่
อ่า
เห็นไหมเขามีความรับผิดชอบตั้งแต่เด็กนะเขาบอกว่าหนูเนี่ยมีความสามารถในการตีกลองหลายอย่างเมื่อกี้คุณผู้ชมก็เห็นไปแล้วว่าน้องเขาสามารถปิดตาตีกลองได้นอกจากปิดตาตีกลองได้แล้วทำอะไรได้อีกคะ
ก็มีควงไม้โยนไม้มียืนตีกลอง
กลองไม้ยนไม้
แล้วก็มีเอามือไขว้หลังตีกลองค่ะ
อุ้ย
ฮะ อุ๊ยอยากเห็น
เออต้องไปติดตามไง
<chuckles>
ไปติดตามได้ที่ไหนคะ
ทางยูทูบแล้วก็เพจค่ะ ชื่อ Unya drummer ค่ะ UNYA เว้นวรรค DRUMMER ค่ะ
น้องอัญญา
ให้การสนับสนุนนะ
ไออยากรู้ว่าถ้าคนที่เขาอยากเริ่มจะหยิบเครื่องดนตรีสักชิ้นมาลองฝึก หนูการันตีได้เลยไหมว่าเรียนจาก YouTube ก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องไปเสียตังค์ลงคอร์สแพงๆ
ก็ถ้าเล่นแบบปกติที่เอาแบบพอได้ก็เล่นจาก YouTube ได้ค่ะ แต่ถ้าต้องการรู้แบบถึงเบื้องลึกว่าอันนี้ตียังไงแบบจริงๆ หรือเล่นอะไรแบบจริงๆ ก็เรียนกับครูดีกว่าค่ะ
อ๋อ มันจะรู้เทคนิค
ถ้าอยากจะให้รู้ลึกขึ้นก็ควรมีครูบาอาจารย์
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ YouTube เนี่ยเอาไว้สำหรับการเริ่มต้นว่าเราเอาจริงไหมอย่างนี้ดีไหมคะแล้วเราเอาจริงแล้วเราค่อยไปเป็น step ที่หาครูนะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ หาครู ค่ะ
อืมพี่อยากให้น้องอัญญาให้กำลังใจเพื่อนๆวัยเดียวกับเราหน่อยดีกว่า หรือคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะที่มีลูกวัยเดียวกับน้องอัญญาแล้วเหมือนแบบว่าอยากจะลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างตัวหนูหนูค้นพบตัวเองยังไง
อืม
แล้วลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่ตัวเองรักได้ยังไงคะ
ก็ลองหาสิ่งใหม่ๆทำค่ะเพื่อที่จะได้ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยนะคะแล้วก็พอเจอสิ่งที่เราชอบแล้วเนี่ยก็ใส่ใจกับมันตั้งใจกับมันนะคะจะทำให้เราสำเร็จได้ง่ายค่ะเพราะเป็นสิ่งที่เราชอบค่ะ
อย่างนั้นเป็นกำลังใจให้เพื่อันๆวัยเดียวกันกับเราเนาะ
น่าร ก
ค่ะ
อย่าลืมไปติดตามกันแล้วกันเนาะสมมติว่าพี่สงสัยพี่อยากตีกลองได้
ค่ะ
สามารถ inbox เข้าไปถามได้ไหม
ได้ได้ค่ะ
วิธีการตีกลองพี่จะเริ่มจากยังไงดีพี่ขอยืมเครื่องกลองได้ไหมลูก
อืม อืม
ไม่แน่ใจว่าจะรักได้นานไหมอย่างนี้ได้ไหม
<chuckles>
อืมได้
ได้ได้ค่ะ
อ่ะเออลองดูเนาะ
งั้นก็ฝากติดตามน้องด้วยนะเพราะว่าน้องก็อยากจะแบ่งเบาภาระครอบครัวโดยการใช้ความสามารถนี้
น่ารัก
ค่ะ
ขอบคุณมากๆจ้า
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอให้เก่งวันเก่งคืนขึ้นไปอีกนะลูกนะ
ะ ขอบคุณ
ดีใจ
ค่ะ
ค่ะ
เนาะ